สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ตอนนี้รอน้องคำอีแต่งตัว วันนี้เราจะมีการไปเที่ยวนะคะ เที่ยวสถานที่ที่ น้องแก้วยังไม่เคยไป น้องจะแสงเคยไปไหม
ไม่ ไม่เคยไป
แต่คนนี้เคยไป
เคย
แล้วทำไมวันนี้ขาดไปคนนึงเลย
เขาไม่สบาย
อ๋อบุญนวลไม่สบาย โอ้เป็นอะไรมั่งหรือเปล่า โควิดเหรอ ก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เราได้ได้ไกด์เรามานะคะ แล้วเราต้องไปถามคนนี้ คนขับรถ คนขับรถเป็นไงวันนี้เส้นทาง
ดีมาก
ดีมากเหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะแม่ เพราะอะไรเออเส้นทางเหรอคะ <laughs> มาครั้งเดียวมาครั้งเดียวเข็ดเลย <laughs> ไปไปไปนำนำไปเลยค่ะ นำไปเลยค่ะ
อยู่เกินน้องเทไปตังเลย โอ้ยที่หมักได้มา
เอาเลย อย่าอย่านั่นกันเลยไปพร้อม ๆ กันนั่นแหละขึ้นไปเลย อันนี้ก็จะเป็นวิววิวบรรยากาศนะคะ
ตังเนื้อพูดไม่อยากมีคนอยู่พี่ตังเนื้อพูดนะ
โอ้ยเหมือนมีมีเหมือนมีสร้างขายนะติดตั้งตั้งนี้นี่นะ
เยอะแยะมากมายแหละ
เยอะแยะมากมายไปดูเลยดีกว่ามันอยากดูว่ามีอะไรอะไรยังไง แล้วถ้าขึ้นไปทางโน้นสำขึ้นไปทางไหนขึ้นไปทางนี้มั้งเปล่า
ก็ ขึ้นไปอันที่หัวไพ่นั่นน่ะ
เออคือทางนี้อ่ะ
ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปนี่ขึ้นไปกดเดี๋ยว
ไกลวะ
นั่นเป็นตัวอะไรน่ะ
ปอไก่ ปอไก่
อยู่ในกรงนั่นเป็นตัวอะไรน่ะ
นั่นแหละ
เออ ไปดูเลยดีกว่าหมาหรือเปล่านั่นอ่ะ
หมาป่า
หมาป่า
ป่า
หมาป่า เคยเห็นไหมมันก็เหมือนหมาที่บ้านเราหรือเปล่า
ไปเห็นแต่หมาเมือง
หมาเมือง
นั่นนั่นตัว
อุ้ยจะแสงมีรถให้เธอนั่งด้วย
โอ้สบายแล้ว
สบายแล้วไม่ต้องเดินแล้วใช่ไหม
นั่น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 เข้าไปไหม
<laughs> ไปไปไป ไปชมกันดีกว่าค่ะคุณไปเลยค่ะ
ไม่ออกเลยเข้ามาได้
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหมาป่าที่จานแสงบอกนะคะทุกคน <laughs> วิวที่นี่ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ แล้วนี่ เข้ามาตอนแรกๆก็จะเจอนี่เลย นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ นางเงือกเหรอ มีมีครีบแล้วก็ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าเคยไปเห็นตอนที่เขาทำอันนี้คนทำมันอยู่วัดกังเคยไปเห็นอยู่นะเนี่ย เคยเห็นเคยเห็นก็ก็นึกอยู่ว่าเอ้ยเขาจะเอาไปไว้ตามวัดที่ไหนได้เอามาไว้ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ วิวจะสวยงามแบบนี้ แต่ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้ <laughs> ไปเลยค่ะไปทางไหนต่อคะ
ร้อนแบบ หน้านี่ยิ้มไม่ออกนะ
นายยิ้มไม่ออก ร้อนเกินร้อนเกินนะคะอ๋ออันนี้คือเข้าทางหลังหรือเปล่า
เข้าทางหน้า
อ๋อไปทางนี้ก็ได้ ไปนั่งตามตามต้นไม้มันน่าจะเย็นนะ
ไม่ ไม่เข้าไปเหรอ
ลองไปนั่งทางนี้ก่อนเพราะว่าข้างในรู้สึกว่ามันก็จะร้อนเพราะมันตากแดด นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้เราเดินเล่นนะคะ น่าจะเคยมีใครมาถ่ายแล้วหลายคนนะ แต่ว่าน้องยังไม่เคยมา ก็เลยให้น้องเขาพามาเที่ยวนะคะ ทางนี้มันจะดีหน่อยนึง เพราะว่ามันจะมีอันนี้ด้วยที่นั่งให้เรานั่งนะคะ แบบร่มเย็นเลย แบบเย็นๆสบายเลยนะคะ อากาศแบบนี้ แล้วก็มีเสียงแบบจิ๊ดจิ๊ดจ้าจ้าด้วย มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจักรจั่นอ๋อใช่ใช่จักรจั่นเขาเรียกว่าจักรจั่นนะคะ มีเสียงจักรจั่นด้วย ก็จะโอเคหน่อยนึง เป็นยังไง
รู้ระอลังการ
ลูลาลังการ
รู้จริงอะไรจริง
ฮะ
รู้แต่
รู้เด้ รู้จริงรู้จริงความรู้นี่รู้จริงๆแต่ว่าตอนนี้คือยังเดินไม่ทั่วนะคะทุกคนเราต้องไปดูแบบทั่วๆถึงจะรู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ดูหน้าแต่ละคนทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
นู่น เห็นเขาเล่นน้ำอยู่
สายหัว เอาเลย ไปดูกันไหม <laughs> ไปไป
ได้ได้
มันรีวิวตรงนี้
หนูจะตั้งไกลใต้นี่กัน
<coughs> สวยงามค่ะ เขาจะทำคล้ายๆเหมือนน้ำตกที่ไหลลงไปเนาะ
เอาเลย เนี่ย
สวยสวยสวยแล้วตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู แต่ตอนนี้ขอเดินไปแบบช้าๆชมวิวแบบชมวิวแบบสวยๆไปเลยนะคะ มีบรรยากาศที่นี่โอเคสำหรับใครที่แบบอุ้ยอยากทานข้าวที่แบบวิวดีๆ อุ้ยนี่มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำแล้ววันนี้ขึ้นไปข้างบนเนาะ เราขึ้นไปข้างบนด้วยกันค่ะ บรรยากาศในตู้อบชัดๆ บรรยากาศตู้อบชัดๆนะคะ นี่เขามีสระว่ายน้ำนะคะ นี่เลยใครอยากมาว่ายน้ำมาได้เลยนะคะทุกคน ร้อนๆแบบนี้ต้องหาที่สระว่ายน้ำนาน
นั่นนั่น
นาน
กองดูทีนั่นกอง
แบบสบายเลยนะคะ มาเล่นน้ำแบบนี้ <laughs> ดู ดู โอ้โหจะแสงจะแสง โดดลงไปเลยจะแสง <laughs> เล่นน้ำกันอย่างสบายเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห เขาว่ายน้ำเป็นด้วย ดูสิ <laughs> มีบรรยากาศที่นี่นะคะ
เราฟัง
ก็จะมีประมาณนี้เลย
เป็นแบบเลยเป็นมือมือมือ
ไป ไปต่อ บรรยากาศแบบสวยงาม สวยงาม แต่แสงแสงบอกว่าอยากจะไปดูเครื่องเสียงนะคะ
นั่นได้
เครื่องเสียง เครื่องเสียงที่เชียงตุงนะคะ
เป็นอลังการ
ไปเลยจ้า
อลังการอลังการจริง
ที่ตรงนี้มีเครื่องเสียงนะคะ
กองด้วย ร้องเพลงก็ได้ได้
นี่
ได้
อ๋อเขาลงเอ่อสำหรับชิลๆสำหรับการร้องเพลงเอาฟังให้ให้คนที่มาทานข้าวที่นี่ฟังเออให้นักท่องเที่ยวฟังจันแสงมาสมัครเป็นอันนี้ไหมนักร้อง จันแสงหัวเราะเลย บอกไม่ไหวนะคะ
ได้อยู
เฮ้ย่มุมตรงนี้สวยนะแต่ว่าหน้ามืดไปนิดนึงมุมสวยแต่หน้ามืด
ใช่เพราะมันไม่ใช่ทาง
เราต้องแบบว่ามานั่งที่แบบมันเนี่ย หน้ามืดแต่มุมสวยนะคะวิวสวยวิวสวยวิวเขาสวยแบบชัดเจนมากเลยนะคะ
มันใส่เสื้อมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมามาอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าอยู่ที่แบบร่มตรงเนี้ยแล้วมันเย็นๆแล้วก็มีเสียงจักรจั่นร้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดแบบนี้แบบ
เย็นมาก
เดี๋ยวก็จะหลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะหลับแล้วนะคะ
จริง รับคะแนน
บรรยากาศรอบๆนะคะตอนนี้เขาเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ ก็ถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนได้ชมก่อนเลยละกันนะคะถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายก็ได้
<laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแก้วก็คือได้ไปส่งน้องๆกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะแล้วก็น้องแก้วก็คือไม่เคยไปในสถานที่แห่งนี้แล้วก็เอาจริงๆจะบอกว่าน้องแก้วเนี่ยไม่เคยไปแต่เห็นเขาถ่ายวิวลงนะมันสวยมากใช่ไหมพอเห็นวิวมันสวยเนี่ยเราก็รู้สึกชอบรู้สึกอยากไปแต่พอไปเหรอโอ้โห เส้นทางที่ไปนี่คือยากมากแล้วเส้นทางก็คือแบบ ยังเป็นเส้นทางแบบยังไงอะยังเป็นดินอยู่แล้วก็เส้นทางแบบโอ้ทุละทุรกันดารจริงๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่แบบชอบในเส้นทางแบบนั้นก็สามารถไปได้นะคะวิวสวยดีวิวก็โอเคแต่เออสถานที่อะเขาดีแต่เราอะไปผิดเวลาเพราะอะไรเราไปตอนกลางวัน แดดมันก็เลยเปรี้ยงๆหน่อยนึงนะคะเราก็เลยแบบอ๋อ รู้สึกไม่ค่อยโอเคถ้าสมมุติว่าจะสั่งอาหารกินที่นั่นใช่ไหมได้ยินว่าเอ่อได้ยินเขาบอกนะคนที่เคยไปก่อนอะบอกว่าอาหารที่นั่นแพง เราเราอะเราเป็นคนที่ไม่มีงบเยอะเราก็เลย <laughs> ไปไปทานที่อื่นต่อนะคะไปที่อื่นต่อเลยแล้วก็ไปกับน้องๆเขาเช่นกันนะคะ เอ่อถ้าอยากรู้ว่าน้องๆหลังจากไปเที่ยวหาน้องคำอีแล้วไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าโหกัดไทยหรือว่าโหผายหรือว่าโหน้ำน้ำพุเอ่อถ้าหากว่าอยากรู้ว่าน้องแก้วไปหาน้องคำอีไปน้ำพุแล้วไปไหนต่อไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะก็รอชมคลิปหน้านะคะรับรองว่าโอ้โหสนุกมากแล้วอย่างหนึ่งไปวันนี้ก็ไปแบบโอ้โหแบบเป็นกันเองแล้วก็ไปกับน้องๆน่ารักกันทุกๆคนเลยนะคะแบบได้คุยกันแบบโอ้โหสนุกเฮฮาเอาจริงๆคือเราไม่ได้คุยกันแบบในแนวนี้ในสไตล์นี้แบบเออนานแล้วอะไรเงี้ยเนาะพอเวลาได้ไปอยู่ด้วยกันพอได้ไปคุยด้วยกันอะไรงี้มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่วิวที่ตรงที่ที่ไปที่ล่าสุดอะที่ที่ไปอะที่นั่นอะโอ้ เป็นสถานที่แบบ หน้าร้อนนะเนาะแต่ไปที่นั่นอ่ะมันรู้สึกไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่แต่มันดีดีตรงที่ว่าไม่มีคนเยอะไม่มีเสียงเพลงเราจะได้แบบว่าเออดีดีแบบถ่ายได้สะดวกอะไรแบบนี้นะคะแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่โหโหน้ำโหน้ำโหน้ำพุนั่นแหละอันนั้นก็พอเราเห็นเขาเห็นเราเข้าไปอ่ะเขาก็เปิดเพลงออกมาแล้วเราก็ไม่สะดวกที่จะถ่ายแล้วนั่นเองนะคะแต่รวมๆแล้ววันนี้ก็สนุกสนุกดีนะคะก็สำหรับในวันนี้นะคะน้องแก้วก็ได้ทำภารกิจของน้องแก้วได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะนั่นก็ได้นั่นก็คือ เอ่อไปถามน้องคำอีว่าจะทำคลิปต่อหรือจะพอแค่นี้เอ่อใน จะบอกไงคำเรียกร้องจาก พี เอฟ ซี น้องแก้วก็ไปทำให้แล้วนะคะนั่นก็คือน้องเขาตอบมาว่าจะทำต่อนะคะก็รอชมคลิปในเร็วๆนี้ได้เลยนะคะเพราะน้องเขาได้ตัดต่อคลิปไว้แล้วนะคะก็อาจจะเป็นวันที่หนึ่งเดือนหน้าก็ได้นะคะที่เขาจะลงคลิปแล้วนะคะก็ฝากติดตามช่องน้องคำอีเชียงตุงแล้วก็ช่องน้องแก้วด้วยนะคะแล้วก็สำหรับสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ช่องน้อง Buakaew KengTung ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ป้าปีบีน้องๆเฮากะหาน้องคำอีแล้วก็กาแอลโหน้ำพุเอ่อก็สำหรับตีโหน้ำพุนั่นถ้าว่า ว่าถึงก็อาจจะที่เป็นสถานที่ที่ว่า สวยงามสถานที่ที่สำหรับเหมาะสมสำหรับแบบว่าปอเล่งไม่เล่ง <laughs> แต่สำหรับคนมีเงินเหมือนเขาอะ ไม่ค่อยเหมาะสมเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้เมื่อแอลก็มีมีมีตังเปลี่ยวไลฟ์อยู่ค่ะแต่สำหรับวันนี้ก็ที่มาลาบีบีน้องๆเฮาไว้กับอีค่ะสวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน